Honda Automobile ประเทศไทยนะครับ เปิดตัว Honda CR-V ใหม่นะครับในงาน MotorShow2023 นะครับ โดยมาพร้อมกับรูปโฉมที่ใหม่ทุกมิตินะครับ กับเครื่องยนต์ 2 ขุมพลังการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบ Full Hybrid นะครับ e:HEV นะครับ และขุมพลังเทอร์โบอันเลื่องชื่อนะครับ VTEC Turbo นะครับ พร้อมกันนี้นะครับกับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ นะครับ สามารถเลือกรุ่นที่มีแบบ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งได้อีกด้วยนะครับ และแน่นอนครับ ทุกรุ่นย่อยนะครับของ Honda CR-V ใหม่นะครับจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ HondaSENSING นะครับติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเลย โดยเปิดราคาเริ่มต้นมาที่ 1,419,000 บาทนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ส่วนในรุ่นท็อปนะครับ 1,729,000 บาท ในส่วนของตัวรถนะครับจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ ตามไปชมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยู่กันกับ Honda CR-V ใหม่นะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 2 เครื่องยนต์ 2 ระบบขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับว่ารถแต่ละรุ่นนั้นมีออปชันอะไรกันบ้าง แล้วก็น่าใช้แค่ไหนนะครับสำหรับเจ้า All New Honda CR-V ครับ ครับสำหรับด้านหน้าของเจ้า CR-V e:HEV นะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปสุดก็คือมี RS นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยได้รับการออกแบบใหม่นะครับ เน้นความเป็นสีดำนะครับเนี่ยสีดำนะครับ รูปทรงต่างๆ มีความสปอร์ตนะครับสวยงาม ไฟหน้า ไฟท้ายและไฟอื่นๆ เต็มระบบเป็น LED ทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือความสวยงามของเจ้า CR-V ตัวใหม่ตัวนี้ครับ ครับและนี่ก็คือ CR-V ใหม่นะครับ รุ่นนี้เป็น RS นะครับ ความพิเศษของ RS ก็คือตัวนี้นะครับ จะได้ล้อนะครับล้อเป็นล้อ 19 นะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งชุด RS เนี่ยพวกคิ้วพวกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ รวมถึงตัวเสา B ด้วยนะครับ จะมีการตกแต่งเป็นสีดำนะครับ คันนี้นะครับจะมีตัวหลังคาข้างบนด้วยนะครับ หลังคา panoramic sunroof นะครับ สามารถเปิดได้กว้างมากนะครับนะครับ นี่นะครับล้อนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นรถขับ 4 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นสับ 4 ล้อแล้วก็ดิสเบรก4 ล้อด้วยนะครับสับที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ข้างบนก่อนเลยนะครับ เป็นครีบฉลามสีดำนะครับ รวมถึงสปอยเลอร์หลังนี้ก็สีดำนะครับ อันนี้คือชุดที่อยู่ในตัว RS นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ เป็น Full LED นะครับ เป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นแล้วก็เป็น LED หมดเลยนะครับ นี่สัญลักษณ์ All Wheel Drive ก็คือเป็นตัวระบบขับเคลื่อนของเขานะครับ ที่สามารถทำงานได้ทุกครั้งเมื่อมีการลื่นไถลนะครับนี่ท่อไอเสียก็ทำแบบคู่ด้วยนะครับสำหรับรุ่น RS นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มีกล้องมองรอบคันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีตัว Honda Lens Watch มาให้อยู่นะครับ ยังมี Honda Lens Watch มาให้อยู่นะครับ ด้านหน้า นะก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะนี่ที่ตรงนี้นะครับกล้องนะครับ รวมถึงนะครับที่ตรงกระจกนะครับนี่นะครับตรงกระจกนะจะมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับภายในของเจ้า CR-V คันนี้นะครับเรียกว่าเข้ามาเนี่ยถ้า เทียบกับรุ่นเดิมนะเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลย อารมณ์จะคล้ายๆ HRV Civic อะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นคอนโซลแล้วก็มีหน้าจออย่างนี้แล้วก็ปุ่มปรับกลมๆอย่างนี้นะครับ การตกแต่งต่างๆก็เน้นความสวยงามนะครับมีความสปอร์ตใช้ได้เลยนะนี่นะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมแล้วก็ตรงนี้ก็ นุ่มๆไม่ใช่แข็งทีเดียวเป็นวัสดุบุนุ่มแต่ออกจากแข็งๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยตำแหน่งการนั่งเนี่ยถือว่ากำลังดีเลยนะเบาะนั่งสบายเป็นเบาะคล้ายๆเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีวัสดุแบบเหมือนหนังรูด้วยนะครับเรียกว่า ให้ความกระชับดีนะครับพวงมาลัยต่างๆและนี่ก็คือ กุญแจของเขานะครับก็จะรูปทรงหน้าตาคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของ เจ้า CR-V คันนี้นะครับเป็นรุ่น RS นะ RS คันนี้จะมี แบบ5ที่นั่งนะครับ5ที่นั่งก็คือมีเบาะหลังจะไม่มีเบาะ หลังสุดไม่มีนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเบาะแบบที่ทั่วไปที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ นี่นะครับหน้าปัดสวยงามนะครับ หน้าปัดสวยงามนะครับหน้าจอต่างๆนะครับหยิบจับนะครับถือว่าโอเคเลยเนี่ยมีการแสดงข้อมูลต่างๆเพียบนะครับสามารถใช้งานได้นะครับนี่ปุ่มปรับตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์เป็นไวเลสชาร์จได้ด้วยนะครับ แล้วก็คันเกียร์เนี่ยก็ดูสวยงามแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยผมว่าดีเลยนะ ก็อย่างว่าแหละครับตัวนี้ก็คือรถธงของเขานะครับเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปๆของเขา ตัวคอนโซลเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับโหมดนะครับปรับตัวใช้ระบบเขาเรียกว่าอะไรตัวลงทางชันนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ใช้งานมีที่วางแก้วนะครับรวมถึงนี่ มีมาให้ครบครันนะครับช่องเก็บของเก็บเครื่อง เพียบนะครับ ก็ถือว่า เปิดราคามาก็ถือว่าใช้ได้นะเปิดราคามาถือใช้ได้นะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะแพงกว่านี้เพราะว่าหลังๆเนี่ยทาง Honda จะค่อนข้างตั้งราคารถมาค่อนข้างว้าวนะครับแต่คันนี้ถือว่าว้าวไปในทางที่น่าใช้นะครับนี่นะครับข้างบนนะครับนี่จะเห็นการ ติดตั้ง สลูปมาอย่างกว้างขวางนะครับกว้างขวางนะครับกว้างขวางนะครับนี่นะครับ สามารถเลื่อนปิดเปิดได้นะครับ มีแผ่นกั้นเป็นไฟฟ้านะไม่ต้องเป็นไปถอดออกถอดเข้าแบบที่เดิมๆแล้วนะครับนี่นะครับ นะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับใช้งานสะดวกนะครับ ครับและพื้นที่สำคัญของรถ SUV อย่างนี้นะก็คือด้านหลังนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายเช่นเดิมนะครับเบาะนั่งสบาย มีที่ วางแขนด้วยและที่วางแขนเดี๋ยวนี้ของ Honda เนี่ยไม่ห้อยลงจุดนี้แล้วนะครับคือวางแล้วก็ตำแหน่งดีด้วยนะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับมีแอร์หลังให้มีจุดชาร์จให้นะครับเรียกว่ามีมาครบเลยคราวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่หลายๆคนรอคอยเพราะว่าผมว่า ระยะเวลาของ CR-V รุ่นเดิมเนี่ยมันยาวนานแล้วครับมันเป็นระยะเวลาที่สมควรที่จะเปลี่ยนรถได้แล้วทำให้ได้รับการตอบรับ จากผู้ใช้รถในกลุ่มนี้มากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันแล้วกันนะครับว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เตะขึ้นเลย นี่นะครับคือความสะดวกสบายของการมีรีโมทในตัวนะครับเขาสามารถเตะและเปิดได้นะครับแล้วก็เนี่ย พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางมีการแบ่งช่องเก็บของไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับ ก็ถือว่า ทำอะไรได้อีกมากมายและเบาะตัวนี้พับได้ด้วยนะพอพับไปก็เพิ่มพื้นที่ได้อีกนะครับเพิ่มพื้นที่ได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ CR-V ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับเวลาปิดนะครับนี่จะเปิดให้ดูนะครับ ปั๊บเราถือรีโมทนี่นะ ครับและที่บอกว่าพับได้นี่ครับกดตรงข้างๆนี้นะครับพับปุ๊บนุ่มนวลเรียบ ถือว่าเรียบในระดับหนึ่งนะเพราะว่าจากที่เห็นรุ่นบางรุ่นนะมันจะโผล่มาอย่างนี้นะครับแต่ของ Honda เนี่ยเขาจะมีความชำนาญในการทำเบาะด้านหลังเนี่ยให้อเนกประสงค์สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่ง7ที่นั่งเนี่ยเขาจะพับได้แบบนี้แหละแต่มีที่นั่งข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้น CR-V จะเป็นรถที่อเนกประสงค์แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับ
สำหรับเจ้า CR-V e:HEV RS คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับ ระบบ Full Hybrid นะครับที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 148 แรงม้านะครับกับแรงบิด 183 นะครับเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่จะให้พละกำลังถึง 184 แรงม้ากับแรงบิด 333 นิวตันเมตรนะครับโดยตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะมีด้วยกัน 2 ตัวนะครับทำหน้าที่สร้างกระแสไฟนะครับรวมถึงทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อโดยส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ eCVT นะครับโดยทาง Honda นะครับได้เคลมอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 20.8 กิโลลิตรนะครับในรุ่น ES 5 ที่นั่งนะครับสำหรับในรุ่น RS 4 Wheel นะครับก็จะมีตัวเลขที่ลดหลั่นลงไปบ้างละครับจากระบบขับเคลื่อน4ล้อ นอกจากนี้นะครับในการขับขี่นะครับยังสามารถใช้โหมดการขับขี่ได้อีก 3 โหมดนะครับได้แก่โหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ EV Drive นะครับ โหมดขับขี่ด้วยระบบ Hybrid นะครับ Hybrid Drive นะครับ และโหมดขับขี่ด้วยเครื่องยนต์นะครับ Engine Drive Mode นะครับ รวมถึงยังสามารถเลือกการขับขี่ตามสไตล์การขับขี่ได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้วยโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ แบบปกติ normal นะครับ และแบบประหยัด Econ นะครับ
ครับและมากันที่คันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น CR-V ตัวที่เป็น 5 ที่นั่งนะครับ 5 ที่นั่งนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นรองลงมานะครับ คือจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ e:HEV เป็นตัวเทอร์โบนะครับ กระจังต่างๆเนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์คล้ายๆกันนะครับ แต่รูปแบบของตรงนี้จะเป็นสีดำธรรมดาจะไม่เหมือนคันนั้นคันนั้นจะเป็นสีเดียวตัวรถเป็น RS นะครับ ชุดแต่งต่างๆจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนกันระบบขับเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ ทั้งขับ 4 และขับ 2 นะครับ ก็เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้รถใช้งานธรรมดาธรรมดานะครับ ที่มีความสวยงามหรูหราในระดับหนึ่ง ไม่ได้ต้องการความสปอร์ตหรูหรามากมาย ถ้าต้องการความสปอร์ตก็ต้องไป RS นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาใช้งานนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ 1.5 VTEC Turbo ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเป็น LED เหมือนกันนะครับ ล้อเนี่ยครับจะต่างกันตรงนี้นะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อ 18 นะครับ แล้วก็สีธรรมดา สีบรอนซ์ธรรมดา สีเงินธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่คันนู้นจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ นี่กระจกตรงนี้ นะครับ เป็นสีตามรถนะครับ คันนู้นนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็ตามรุ่นการตกแต่งแหละครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เป็น VTEC Turbo นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ มีเทอร์โบอันเลื่องชื่อของทาง Honda เขานะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ยังให้มานะครับ ก็คือตัวท่อไอเสียคู่ด้านหลังนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ตัดออกนะครับ เป็นท่อไอเสียคู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ เพราะว่ามี AWD นะครับ นี่นะครับความต่าง นี่นะครับ ถ้าเป็นตัว VTEC Turbo เนี่ยก็จะเห็นว่าจะเน้นเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ครับและนี่ก็คือภายในของตัว VTEC Turbo นะครับ ก็คือรุ่นที่มันรองลงมานะครับ จากรุ่นตัวเมื่อกี้นี้ก็คือรุ่น RS นะครับ ตัวนี้กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ออปชั่นภายในผมว่าคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันมีหน้าจอสวยงามเหมือนกันนะครับ ปุ่มควบคุมตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ไม่มีเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ ปุ่มโหมดตรงคัน RS เนี่ย ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Econ แทนนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยจะเน้นความหรูหราจากลายไม้นะครับ วัสดุต่างๆ คล้ายๆกัน ตัวเบาะ เนื้อเบาะเนี่ยผมว่าคล้ายๆกัน แต่มีการเดินด้ายคนละแบบของทาง RS เขาจะเน้นความสปอร์ตตัวด้ายเขาจะมีสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพื้นๆนะครับ ก็ สำหรับออปชั่นต่างๆ ก็มีมาครบ panoramic sunroof ก็มีมาเช่นกันนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ จุดต่างจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ จุดต่างอยู่ที่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับสำหรับจุดเด่นของคันนี้ก็คือนี่แหละครับ เป็นแบบ7ที่นั่งนะครับเบาะสามารถปรับพับได้นะครับ นี่พับได้นะครับราบเรียบนะครับ เรียบพอสมควร ด้านหลังก็พับมาได้ อันนี้คือที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่ากว้างขวางใช้ได้เลย แต่ถ้าเดินทางไกลก็ต้องไปลองทดสอบลองใช้งานกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์ของรถ ในสไตล์ SUV อย่าง CR-V คันนี้นะครับ ซึ่งทาง Honda ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการพับเบาะนะครับ การปรับเปลี่ยนเบาะเนี่ยเขาสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูด้านหลัง เตะก็ได้นะ แต่ผมใช้เปิดเอาเมื่อกี้เตะไปแล้วคันนั้นนะครับ ก็จะเห็นนี่ เบาะหลังเนี่ยพับได้นะครับ พับไป เนี่ย มันก็จะกว้างอย่างนี้นะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้นะ ยกขึ้นยกออกได้เนี่ย ยกออกได้นะครับ แล้ว ถ้าเป็นรุ่น7ที่นั่งเนี่ยเขาจะมีช่องแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถเป่าผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเย็นสบายกันทั่วคัน ด้านหลังนี่มีจุดปลั๊กจุดอะไรให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ สไตล์แบบนี้สมัยนี้ค่อนข้างสะดวกสบายอเนกประสงค์นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปเลือกดูกันนะครับสำหรับเจ้า CR-V ใหม่คันนี้ครับ
มากันที่ขุมพลังกันบ้างนะครับ โดยคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Direct Injection นะครับ VTEC Turbo 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรที่ 1,700 ถึง 5,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ CVT นะครับ โดยทาง Honda นะครับเคลมอัตราความสิ้นเปลืองอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในรุ่น E 5 ที่นั่ง รุ่นขับ 2 ล้อนะครับ ส่วนในรุ่นขับ 4 ล้อก็คงจะมีอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ ต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ